แซลมอนจิ้มซีฟู้ดค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มวันนี้นะคะ สั่งของแซ่บๆมาอีกแล้วค่ะ เป็นของโซดองดองซีอิ๊วเกาหลีค่ะทุกคน นี่เลย มีด้วยกันทั้งหมด 4 อย่างนะคะ ก็จะมีแซลมอน มีกุ้ง มีแมงกะพรุน แล้วก็มีปลาหมึกค่ะ มาจัดกันเลยค่ะ นี่ จัดที่อันนี้ก่อนเลย น่ากินมาก ดู แซลมอนจิ้มซีฟู้ดค่ะ เนื้อนุ่ม เด้ง สดมาก อร่อยค่ะ แล้วดูชิ้น เต็มปากเต็มคำดีมาก ขออนุญาตใช้มือนะคะ เด้งดีมาก อร่อยค่ะ น้ำดองเขา น้ำดองคือรสชาติกลมกล่อม อร่อยพอดีเลยค่ะ แซ่บอะ ดีอะ แมงกะพรุน เด้งดีมาก กรอบมาก ดีต่อใจสุดๆ อันนี้ปลาหมึกค่ะ น้ำจิ้มของเขามีทั้งหมด 3 สูตรนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบซีฟู้ดสูตร original ค่ะ แล้วก็ซีฟู้ดสูตรวาซาบิ แล้วก็ซีฟู้ดสูตรปลาร้านะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมสูตรอื่น ซีฟู้ดสูตรวาซาบิค่ะ สดดีมากอ่ะทุกคน อร่อยทุกอย่าง ซีฟู้ดสูตรปลาร้า ปลาหมึก ปกติกินปลาหมึกดองแบบนี้แทบไม่ได้ แต่เจ้านี้คือแบบอร่อย ผ่านเลยค่ะ ฟิน ชอบอะ เต็มปากเต็มคำดีจริงๆ ใครอยากลองนะคะ ไปสั่งได้เลยค่ะ ที่เพจโซดองนะคะ แล้วก็ไลน์ก็จะเป็น @โซดองเป็นภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็ทางเว็บไซต์ของโซดองนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นช่องทางการสั่งซื้อไว้ตรงนี้นะคะ น้ำจิ้มของเขานะคะ ทำมาจากมะนาวสดแท้ๆ ไม่ใส่วัตถุกันเสียค่ะ อร่อยอ่ะ แล้วดู กุ้ง สดดีมาก สินค้ากำลังมาแรง โซดองค่ะ ดองซีอิ๊วเกาหลี กลมกล่อม เขามีสาหร่ายมาให้ด้วยค่ะ ลองกินกับกุ้งนะคะ ใส่ลงไป ดีมาก อร่อยหยุดไม่อยู่เลย เป็นเวอร์ แซลมอน หัวสาหร่ายไปเลยค่ะ ราดน้ำจิ้ม ชิ้นใหญ่มาก กรุบกรอบสู้ฟันดีมาก แมงกะพรุน อร่อย ปกติเป็นคนที่ทานของแบบนี้ไม่ค่อยได้เลย แต่อันนี้คือแบบทานง่ายมาก ไม่มีความคาวเลยค่ะ อร่อย เอาละจ้ะพี่น้อง อิ่มแล้วจ้ะวันนี้ มื้อนี้ก็แซ่บคักขนาดจ้ะพี่น้องจ้า สินค้าจากแบรนด์โซดองนะคะเนาะ เป็นดองซีอิ๊วเกาหลีค่ะพี่น้อง กินแบบสดถาดจูนพูนค่ะ บักหลายค่ะพี่น้องค่ะ กินกับน้ำจิ้มของเพิ่นนะคะเนาะ น้ำจิ้มของเพิ่นก็คือแซ่บทุกสูตรเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ซีฟู้ดธรรมดาเนาะ วาซาบิ แล้วก็สูตรปลาร้าค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดอยากลองนะคะเนาะ ไปสั่งได้เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวหนูสิถิ่มช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้เด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ นั่นละค่ะ เดี๋ยวสิขอปิดคลิปส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ